ท้องทุ่งนาหน้าพุทธสถานวัดโป่งชัยขณะนี้ เกษตรกรเริ่มทำนากันแล้ว ไถนาหว่านกล้าทำนา เนื่องจากเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ซึ่งก็อยู่ตรงกับ ลานธรรม ซึ่งมีพระพุทธเจ้าทันใจ เป็นลาน ปฏิบัติธรรมใต้ต้น ศรีมหาโพธิ์ต้นใหญ่ สวนป่าไผ่และป่าลานตรงนี้ มีพระพุทธรูป ประดิษฐานเป็นพระประธานพระพุทธเจ้าทันใจ ซึ่งหล่อเมื่อวันที่ห้า มีนาคมสองห้าหกหก สำหรับ สาธุชนทุกท่านที่จะเข้ามาปฏิบัติจิตภาวนาก็สามารถมา ได้ตาม ศรัทธาซึ่งบริเวณนี้ เป็นสถานที่ปฏิบัติจิตภาวนาร่มรื่นท่ามกลางธรรมชาติอันเย็นสบาย ด้านหลัง เป็นแม่น้ำวัง ซึ่งอยู่ ติดนี่เลยครับ ในช่วงหน้าฝนฤดูฝนหน้าน้ำก็น้ำก็จะขึ้นมา ปีที่ผ่านมาก็ขึ้นมาถึงบนนี้เลย ปีนี้แต่ละปีก็ ไม่แน่นอน อยู่ขึ้นอยู่กับลมฟ้าอากาศว่าจะมี ฝนมากน้อยเพียงใด หลวงปู่เดินมาตรงนี้ เหมียวเหมียว รู้ว่าหลวงปู่เดินมาก็เดินตามมากันเป็นแถวไปเลยครับ ซึ่งหลวงปู่มาไม่ได้บอกเขานะ เขาจะมี ญาณพิเศษ ว่าหลวงปู่มาทางนี้ ตามมากันใหญ่เลย <laughs> ตามมากัน อาเหมียวเหมียว ตามมาทำไมกันครับโอ้มีใครเนี่ย บุญทวี บุญชู บุญชิด ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีสีขาวๆอยู่ตรงนู้น ทางนี้มี น้องสำลี น้องทองน้อยหางมน บุญ นำชัย มากันด้วยเหรออ้าวใครขึ้นบนนั้นใครขึ้นไปบนนั้น อันนี้เจอช่อปากกา ช่อปากกาอยู่แถวนี้ ช่อปากกาเล่นอยู่แถวนี้ครับ น้องบุญนำชัยบุญนำโชค น้องพี่ บุญทอง พี่บุญทองก็มา สุพรรณิกา สุพรรณิกาเล่นกับบุญทองเล่นกับบุญทองเร็วพี่บุญทองพาน้องตามหลวงปู่มาเหรอ โอ้พาน้องๆตามหลวงปู่มากันเต็มเลย พาน้องๆตามหลวงปู่มาตรงนี้เต็มเลย เอาใครร้องเงียบๆมาอีก ใครร้องเงียบๆมา เอา น้องทองขาว ทองขาวสุพรรณิกา แมวเหมียวตามหลวงปู่มาทำไมครับ ตามหลวงปู่มาทำไมอ๋อมาอารักขาเหรอ มาอารักขาหลวงปู่ อ่ามาพบบ้านใครเอ่ยบ้านใครอยู่ตรงนี้ บ้านแม่สุพรรณิกา บ้านแม่สุพรรณิกาอยู่ตรงนี้ครับ มาพักอยู่ตรงนี้อ่ะเด็กๆมาเยี่ยมแม่สุพรรณิกา แม่สุพรรณิกาเด็กๆมาเยี่ยมครับ ลูกหลานมาเยี่ยมครับ <laughs> โอ้ขึ้นบ้านกันละ ขึ้นเยี่ยมบนบ้านเลย มากันหลายเหมียวเลยมาเยี่ยมกันนะมาเยี่ยมมาทักมาทายกัน มีเหมียวเดินตามหลวงปู่มาเยี่ยมบ้าน อีกหลังหนึ่ง บ้านตรงนี้มีสามหลังด้วยกันมีของใครบ้างเนี่ย มีสุพรรณิกามีไพโรจน์ ไพโรจน์อยู่บนหลังคาโน่น <laughs> แล้วก็เพชรดำใหญ่เขาอยู่ตรงนี้กัน ไพโรจน์ลงมารับ รับแขกหน่อยเร็ว อยู่บนหลังคาอ้าอยู่บนหลังคาโน่น ไพโรจน์อยู่บนหลังคา สบายดีใช่ไหมลูกปลอดภัยดีเนาะอยู่บนหลังคา ไพโรจน์อยู่บนหลังคาไม่ลงมารับแขกเลย น้องๆหลานๆมาเยี่ยมเนี่ย น้องๆหลานๆมาเยี่ยมแล้วลงมารับแขกหน่อยแล้ว ไหนไพโรจน์ลงไหนไพโรจน์ไพโรจน์ ไพโรจน์ครับ ไพโรจน์อยู่บนหลังคา ไม่ลงมาเหรอ โอ้ยนอนหลับบนหลังคา นอนหลับอยู่บนหลังคาไม่ลงมารับแขกเลย แขกมาหาข้างล่างเนี่ยแล้วลงมาแล้ว สุพรรณิกา เด็กๆกลับแล้วนะ เด็กๆมาเยี่ยมเด็กๆมาเยี่ยมกลับแล้วนะนุ่น กำลังสำรวจอะไรกันนะ กำลังสำรวจตรวจตรา ไพโรจน์ก็ไม่ยอมลงมา ไพโรจน์อยู่บนหลังคานั่นโอ้ <laughs> เด็กๆวิ่งกลับมาแล้ว วิ่งกลับกันมาแล้วครับหลวงปู่กลับมาก็วิ่งเหมือนกันแล้วครับ ครับก็ขอนำภาพอันน่ารักของน้องๆเหมียวให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทุกท่าน สาธุ